Conversion Lens เป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับควบคุมการทำงานเมื่อมีการเพิ่ม Conversion Lens ที่ด้านหน้าของเลนส์ในตระกูล Fujifilm X-100 นะครับ เมื่อใช้ Conversion Lens แบบ Teleconversion เนี่ย อันนี้จะทำให้มุมการรับภาพแคบลง ส่วน Wide Conversion จะทำให้มุมการรับภาพกว้างขึ้น เราจะต้องมาตั้งการทำงานของกล้องให้เหมาะสมด้วย โดยเข้ามาที่เมนู Shooting Setting Conversion Lens ถ้าใช้ Wide Conversion Lens นะครับ ให้เลือก Wide ถ้าใช้ Teleconversion Lens ให้เลือก Tele แล้วก็เลือก Off ถ้าไม่มีการใช้งานตัว Conversion Lens
โดยปกติเมื่อมีการใช้ Conversion Lens เนี่ยกล้องจะตั้งฟังก์ชันการทำงานอัตโนมัติไม่ต้องมาเลือกเองก็ได้นะครับ